โดยสารกรุงเทพหรือว่าหมอชิตสองนะฮะหลังจากที่มีข่าวตั้งแต่ปลายปีจนถึงต้นปีนะ
อืม ใช่ค่ะ
เรื่องของการให้บริการว่าโอ้หมอชิตสองทำไมมันเสื่อมโทรมขนาดนี้นะ
อา
ร้อนถึงนายกเนี่ยตอนนี้สั่งเลยนะฮะสั่งให้มีการปรับปรุงก่อนเทศกาลสงกรานต์โดยล่าสุดเนี่ยสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีร่อนหนังสือถึงบขสให้ปรับปรุงด่วนเลยนะครับที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นสภาพหมอชิตสองในปัจจุบันเรียกว่า โทรมจริงๆอะเนาะเพราะว่าใช้งานมาเกือบยี่สิบเจ็ด
ใช่
ปีบันไดเลื่อนก็เลื่อนไม่ไหวจอดสนิทอย่างที่เห็นเลยที่กดตั๋วใช้ไม่ได้ทางเท้าอาจจะไม่สะดวกการใช้งานของผู้พิการขรุขระตลอดเส้นทางขณะที่สถานีแห่งนี้เนี่ยโอ้ต้องรองรับผู้โดยสารในช่วงเทศกาลเนี่ยอย่างปีใหม่เนี่ยมากถึง หกหมื่น ถึง หนึ่งแสน คนต่อวันรวมตลอดเทศกาลเนี่ยไม่น้อยกว่า ห้าแสน คน
โอ้โฮ เยอะมากจริง ๆ
ครับแน่นอนว่าสภาพแบบนี้มันจะเกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์ด้วยอีกกี่เดือนล่ะ
เออ ค่ะ
สามสี่ เดือน
อีกไม่นานอะ แป๊บ ๆอะ
ใช่ จึงมีการกำชับจากนายกรัฐมนตรีเลยนะครับบอกว่าต้องรีบแก้ไขให้จบก่อนสงกรานต์นะครับล่าสุดสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีทำหนังสือถึงบขสให้พัฒนาคุณภาพการให้บริการประชาชนปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของอาคารชานชาลาและสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อยกระดับคุณภาพการให้บริการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยจะต้องเป็นรูปธรรมในช่วงเทศกาลนี้เออเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะครับขณะที่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เปิดพูดถึงแผนการย้ายหมอชิตสองไปบริเวณรอบสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ย่านบางซื่อบอกว่าจะมีการพัฒนาอาคารขนส่งผู้โดยสารดังกล่าวในลักษณะอาคารสูงลักษณะคล้ายของญี่ปุ่นนะ
อืม
ญี่ปุ่นทั้งที่เยซูบัสเทอร์มินอลที่อยู่ติดรอบสถานีรถไฟโตเกียวอยู่ระหว่างการดำเนินการของขอขอบขสแล้วก็หน่วยงานคมนาคมที่เกี่ยวข้องคาดว่าจะใช้เวลาดำเนินการสี่ปีด้วยกันนะครับ
อืม ค่ะ ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ